สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโค้ชจะพามา
ค่ะ วันนี้เราจะมา
ซ่อมกางเกงให้ลูกค้านะคะลูกค้าเอว 34 ค่ะ
แก้เอวกางเกงจาก
แต่เขาต้องการที่จะทำเป็นเอว28นะคะ
34 นิ้วให้เหลือ 29 นิ้วนะคะ
เอว29 ค่ะ
จาก
อันดับแรกเราก็มา
เลาะหูกางเกงออกก่อนนะคะ
เลาะหูกางเกงก่อนนะคะ เริ่มจากเลาะหูกางเกงออก ทุกอันค่ะ
เลาะเฉพาะด้านบน
เลาะเฉพาะด้านบนนะคะ ด้านล่างไม่ต้องเลาะ งานซ่อมผ้าที่จริงมันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ ขอแค่เรารู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆ มันก็จะง่ายต่อการที่เราซ่อมค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เลาะขอบเอวออกค่ะ
เลาะหูเรียบร้อยก็มาเลาะ ขอบเอวนะคะ
ก่อนเลาะขอบเอวมา วัดตรงที่เราจะตัดออกก่อนนะคะ จากเอว34 ให้เหลือ 29 ก็ 5 นิ้วค่ะ แล้วก็จะมา mark ไว้ก่อนนะคะ mark ตำแหน่งที่เราจะตัดค่ะ
5 นิ้วนะคะ 2 นิ้วครึ่ง
เราจะตัดตรงกลางนะคะ กลางข้างหลังค่ะ ข้างหลัง ค่ะ mark ไว้ค่ะ
หางไว้นะ
เพราะว่าถ้าเราเลาะออกไปแล้วมันจะยากต่อการที่เราจะมาตัดนะคะ ค่ะ เลาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดตรงที่เรา mark ไว้ค่ะ
มาเรียบร้อย
เราจะตัดตรงที่เรา mark ไว้นะคะ ก่อนที่เราจะเลาะขอบเอวเมื่อกี้เราได้ mark ไว้แล้วนะคะ เลาะขอบเอวออกจากกันทั้งสองชิ้นนะคะ เพื่อจะต่อขอบเอวก่อนนะคะ เราจะต่อขอบเอวให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไป ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ
เรามาต่อขอบเอวกันก่อนนะคะ
เรามาต่อขอบเอวกันเลยค่ะ เพื่อนๆใครที่ต้องการมีอาชีพนะคะ ต้องการแบบงานซ่อมผ้าคือมันไม่ได้ยากนะคะ เทคนิคงานซ่อมผ้า ค่ะ ต่อขอบเอวเข้าด้วยกันนะคะ งานซ่อมผ้าขอแค่เรารู้เทคนิคค่ะ มันเป็นรายได้ที่โอเคที่รายได้ที่ดี ทีเดียวอะค่ะ คือ ค่ะ ผ้ามันหนาไปใช่ไหมคะ เราสงสารจักรแล้วก็ ทุบเขานิดนึงให้เขานิ่มค่ะ ให้ผ้านิ่มขึ้น จะได้เย็บง่าย เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องได้นะคะ
ทำขอบเอว
ค่ะ เราก็ได้ต่อเอวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาเลาะขอบเอวค่ะ เลาะด้านข้างนะคะ เลาะตัวกางเกงค่ะเลาะด้านข้าง
แล้วเรามาเลาะตรง ด้านข้าง
ทั้งสองข้างเลยนะคะ
คือเราจะไม่เลาะตรงด้านหลังนะคะเพราะว่าเขาทำเปลือกมาสวยแล้ว
เลาะไปถึงแค่ ไม่ต้องลึกค่ะ
มันจะเสียทรงนะคะ เราจะทำตรงเอว เลาะแล้วก็เย็บ ด้านข้างทั้งสองข้าง เย็บเข้า
แล้วเราก็มาเย็บข้าง เพราะว่าเราจะเอาด้านข้างออกค่ะเพราะว่าลูกค้าสะโพกใหญ่เอวเล็กนะคะ เราก็จะไม่เอาสะโพกออกเยอะค่ะเราจะไม่ไป ทำตรงสะโพกเยอะค่ะแต่เราจะทำตรงเอวเข้า แต่สะโพกยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เราจะให้ด้านหน้ามันอยู่ เยื้องกับด้านหลังแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเข้าแต่เอวนะคะเราไม่เอาสะโพกลูกค้าเข้า
ค่ะแล้วเราก็จะต่อเข้ากับขอบเอวนะคะโดยที่เราจะต่อจากตรงกลางนะคะตรงกลางก่อนนะคะตรงตะเข็บ
วิธีการ ต่อขอบเอว
กับด้านหลังให้มันตรงกันนะคะ
ให้ต่อตรงกลาง ตรงกลางนี่เลยนะคะ เอาให้ตรงกลาง เอาให้ตะเข็บมันอยู่ตรงกลาง
เราจะเย็บทีละข้างก่อนนะคะ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะงานซ่อมผ้า ขอแค่เราเข้าใจแล้วก็มีใจรักค่ะมันก็ทำออกมาได้แบบไม่ได้ยากค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ ผู้ทำคลิปนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ เป็น แนวทางในการ ซ่อมผ้าค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือติดหูกางเกงก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ
ติดเอวเสร็จแล้วเราก็มาใส่ ติดหูนะคะติดหูกางเกง
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ ช่างนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อจะได้แบ่งปันสิ่งดีๆแก่เพื่อนๆนะคะ ค่ะ ถ้าผ้ามันหนาไปนะคะ เราจะใช้วิธีการหมุนจักรเอานะคะ หมุนเข็มเอานะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราเย็บเลยอะค่ะ มันจะทำให้เข็มเราหักค่ะ แล้วก็เป็นการทรมานจักรด้วยนะคะ แต่ถ้าเราหมุนจักรเอา มาเราจะถนอมจักรเย็บผ้าของเราเพื่อใช้ได้อีกนานนะคะ ใครอยากได้เทคนิคอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวโค้ชจะพยายามที่จะสรรหาสิ่งใหม่ๆมาให้เพื่อนๆ